วันนี้ปอนมีแอป drop ไฟล์ดีๆ มาแนะนำครับ นี่เลยครับ Send Anywhere เป็นแอปที่สามารถส่งต่อไฟล์ได้ง่ายๆ ตัวแอปเป็นการส่งไฟล์แบบออนไลน์นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนเพื่อจะอัปโหลดไฟล์ สามารถส่งไฟล์ได้ทั้งรูปภาพ วิดีโอ เสียง หรือไฟล์อื่นๆก็ได้นะครับ เพื่อนๆยังสามารถกดแชร์ไฟล์จากที่อื่น แล้วส่งผ่านตัวแอปได้ด้วยนะครับ ตัวแอปจะ gen รหัสสำหรับรับไฟล์ขึ้นมา ให้เครื่องที่จะรับไฟล์กดรับนะครับ จากนั้นก็กรอกรหัสนี้ลงไปได้เลย และอีกกรณีคือเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi สัญญาณเดียวกัน ตัวแอปก็จะขึ้น device มาเป็นตัวเลือกด้านข้างแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกแอปที่ใช้งานสะดวกและรวดเร็วมาก ยิ่งเพื่อนคนไหนที่ต้องส่งไฟล์ผ่านหลายๆ device คือเหมาะสุดๆเลย ส่วนตัวปอนใช้ Send Anywhere ในการส่งไฟล์ข้ามไปมาระหว่าง Windows ไป Mac Mac ไป Android หรือ Android ไป iOS ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ตามกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปที่ปอนมาแชร์อะไรดีๆแบบนี้ ปอนฝากกดใจกดแชร์เป็นกำลัง